สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดผงกะหรี่กันจ้า มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งกุลาดำค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้า กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวยายจะมาแกะเปลือกออกให้หมดจ้า ผักก็จะมีไม่เยอะค่ะ ผักขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ใบเหี่ยวๆแล้วค่ะ สองสามก้าน ต้นหอมก็สองสามต้นค่ะ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว กระเทียมหนึ่งกลีบ ยายจะใส่ปาปริก้าแดงไปด้วยครึ่งลูกค่ะ เอาแค่พอมีสีสันเนาะ เครื่องปรุงและอื่นๆก็มีไข่สามฟองค่ะ ผงกะหรี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปสักสองสามช้อนชาค่ะ พริกไทยตามชอบเลยจ้า น้ำพริกเผาค่ะหนึ่งช้อนชาครึ่ง น้ำตาลนิดหน่อยจ้า นมข้นจืดค่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยค่ะ กุ้งก็แกะหัวออกเลยค่ะ แกะเปลือกให้เหลือหางไว้หน่อยนึงค่ะ ผ่าหลังเอาไส้ออกให้หมดจ้า ตัวนี้ไม่มีไส้เนาะ กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ ได้แค่นี้เองจ้า ต่อไปก็จะหั่นผักเตรียมไว้เลยค่ะ หั่นหอมสักประมาณสองเซนค่ะ ความยาวเนาะ ขึ้นช่ายก็สักประมาณสองเซนเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่ค่อยงามแล้วเนี่ย เหี่ยวๆ ดำๆ ตัดออกค่ะ อันนี้ผ่าครึ่งก่อน หอมผ่าครึ่งแล้วก็หั่นตามยาวจ้า ปาปริก้านี่อาจจะไม่ใส่ทั้งหมดค่ะ เอาสักสองซีกนี่ก็พอ แค่ให้มีสีสันค่ะ กระเทียม กลีบนี้ใหญ่เลยนะคะเนี่ย เยอะไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวก็เหม็นหึง ต่อไปเรามาทำน้ำปรุงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาใส่น้ำมันไปด้วยหน่อยนึงค่ะ น้ำมันน้ำมันของน้ำพริกเผานะคะ ใส่ไปด้วยหน่อยนึง น้ำตาล พริกไทย ผงกะหรี่ใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากันก่อนจ้า แล้วก็ใส่นมข้นจืด เอาให้ละลายประมาณนี้เลยจ้า เข้ากันดีแล้วเนาะ ไข่สามฟองค่ะ ก็จะตีให้แตกเหมือนเหมือนที่เราเอาไปเจียวเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็เทลงไปในน้ำปรุงของเราเลยจ้า คนอีกทีให้เข้ากันค่ะ น้ำปรุงนี้เราต้องเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งเราใช้เวลาไม่นานเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจ้า ใส่ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ชิมอีกทีสิ โอเคแล้วจ้า แค่นี้พอละ ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ผัดไฟแรงนะคะ ยายจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ให้กุ้งสุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ผงกะหรี่ไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ กุ้งของเราก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปรุงไปเลยจ้า พอน้ำเราเริ่มข้นแบบนี้นะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผัดคูเลคูเลแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า จัดเสิร์ฟเลยจ้า ได้จานใหญ่ๆเลยค่ะ มามาค่ะเพื่อนๆมาแซ่บด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ